มาถึงช่วงสุดท้ายนะเจตตอนที่พี่ฟังคุณพิธาแถลงเนี่ยนะคะ
ครับ ครับครับ
พี่มีความรู้สึกว่าบางข้อเขาก็อธิบายการกระทำของเขานะ
ครับครับ
ว่าเขาไม่ได้เป็นไปตามข้อกล่าวหา แต่บางข้อพี่ฟังดูแล้วพี่มีความรู้สึกเขากำลังกล่าวหาศาลว่าไม่มีอำนาจในการที่จะจัดการเรื่องพวกนี้กับเขา
ครับครับ
ซึ่งพี่เคยคุยกับอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคนหนึ่งท่านเคยพูดให้พี่ฟังบอกว่า คือเวลาทำผิดเนี่ยมันต้องต่อสู้ด้วยข้อเท็จจริง
ครับ
แต่การต่อสู้ด้วยข้อกฎหมายว่าคนที่จะตัดสินไม่มีอำนาจในการตัดสินมักจะแพ้แทบทุกรอบท่านพูดอย่างนี้นะจริงๆ
ครับครับ
ท่านบอกว่าท่านยกตัวอย่างเลยท่านบอกว่าอย่างพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเวลาเขาโดนกล่าวหาอะไรก็ตามเขาจะชี้แจงว่าเขาไม่ได้เป็นไปตามข้อกล่าวหาพฤติกรรมเขาจริงๆเป็นอย่างนี้
ครับ
แต่มีอีกพรรคหนึ่งพี่ไม่เอ่ยชื่อพรรคก็แล้วกันเวลาโดนทีไรไม่มีอำนาจศาลไม่มีอำนาจที่จะทำตรงนี้ศาลถูกแต่งตั้งโดยไม่ถูกต้องไม่มีการโปรดเกล้าเขาบอกคนสู้อย่างเงี้ยสุดท้ายแพ้ทุกแพ้ทุกราย
ครับ
อันนี้เนี่ยตอนที่พี่ฟังเขาแถลงพี่ก็ ไล่เรียงแต่ละข้อโอเคข้อนี้อธิบายตัวเองข้อนี้เฮ้ยอันนี้มันว่าศาลนี่ว่าเจตมองอย่างนั้นไหม
คืออย่างนี้ครับว่า มันจะมีคนจำนวนหนึ่งที่ ต้องบอกว่าสู้โดยสารบัญญัติ
ครับ
ก็คืออย่างที่อาจารย์บอกว่าศาลท่านแนะนำว่าต้องสู้โดยเนื้อหามีอะไรที่มันเป็นมวลรวมของเนื้อหาเอามาอธิบาย
ใช่
คนอีกจำนวนหนึ่งจะสู้โดยสบัญญัติก็คือสู้โดยวิธีการนะสู้โดยกระบวนการสู้โดยผู้ที่เป็นคนดำเนินการอะไรเงี้ย
อย่างเช่นกกต.ทำอย่างนี้ไม่ได้
กกต.ทำอย่างนี้ไม่ได้
ศาลไม่ควรจะมานั่งยุ่งด้วย
ศาลไม่ควรมานั่งยุ่งด้วยไอ้ข้อแบบนี้มันต้องยื่นอย่างนั้นมันไม่ได้ยื่นแบบนี้อะไรแบบนี้ซึ่ง สู้แบบหลังเนี่ยนะครับ มันไม่จำเป็นต้องไปบอกว่าเราดีเราชั่วเราผิดเราถูกไง มันแค่บอกว่าไอ้เธอนั่นแหละตัดสินฉันไม่ได้
ไม่มีอำนาจ
คือนึกออกไหมสมมตินะพูดกันแบบหยาบคายเลยนะต่อให้ฉันชั่วเธอก็ตัดสินฉันไม่ได้ อะไรแบบนั้นน่ะเอาแบบที่สุดโต่งไปเลยนะเพราะฉะนั้นพอสู้แบบนี้เนี่ยมันง่ายกว่าตรงที่ว่ามันไม่ต้องมานั่งพูดเนื้อหาไงครับแต่ถ้าถามผมอย่างที่เรียนครับว่าที่คุณพิธาทำที่ได้พูดในช่วงแรกอะนะมาจนกระทั่งมาปิดสติ๊กเกอร์มาทำอะไรเนี่ยนะและพรรคก้าวไกลก็ยังดำเนินการอยู่เนี่ย ผมคิดว่าอย่างนี้ที่ท่านพูดหรือว่าที่ท่านอดีตตุลาการท่านพูดนั้นถูกต้องเลยคุณบอกสิว่าคุณไม่ได้ทำ นะอย่ามาเถียงกันเรื่องยุบพรรคไม่ยุบพรรค แม้กระทั่งศาลเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ แก้ตรงเรื่องว่ายุบพรรคไม่ยุบพรรคได้นะครับถ้ามีการทำเพราะกฎหมายมันเขียนชัดครับอาจารย์
ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต้องยุบ
กฎหมายบอกเธอถ้าทำมันยังยุบเสร็จแล้วต้องไปตัดสิทธิ์เพราะฉะนั้นการที่คุณมาแก้ตรงกลางทางเนี่ยว่าไม่ยุบพรรคคุณจะยุบพรรคได้ไงการยุบพรรคเป็นการทำลายประชาธิปไตยเลยมันคนละเรื่องมันเหมือนกับคุณมานั่งเถียงว่าตกลงมันถั่วหรือมันงา มันไม่ใช่เรื่องถั่วเรื่องงามันเรื่องว่าตกลงคุณปลูกอะไร ยังไม่ต้องมานั่งเถียงกันตรงนี้ว่าเธอจะบอกว่าถั่วไม่ได้มันเป็นงาเธอจะบอกว่างาไม่ได้มันเป็นถั่วไม่ใช่ตกลงคุณปลูกถั่วหรือปลูกงาคุณก็บอกตรงนั้นดิถ้าคุณบอกว่าเนี่ยผมปลูกงาแต่ศาลบอกว่าถั่วโอเคอันนี้ได้สิ ผมปลูกถั่วศาลมาสรุปว่าเป็นงาไม่ได้อันนี้คุณก็ว่าไป
เอาเนื้อหา
เอาเนื้อหาเพราะฉะนั้นผมคิดว่าพอเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับถ้าคุณทำนะ ซึ่งผมว่าคนจำนวนมากเนี่ยมองว่าทำถ้าคุณทำเนี่ยคุณก็ต้องโดนยุบ จะเห็นด้วยเห็นต่างจะอยากให้ยุบพรรคหรือไม่มันคนละเรื่องนะเพราะว่ากฎหมายเขียนแบบนี้ถูกไหมครับและเมื่อพรรคโดนยุบกฎหมายเขาก็เขียนไว้อีกว่าคุณก็ต้องถูกตัดสิทธิ์
ผู้บริหารทั้งหลายต้องถูกตัดสิทธิ์
ครับคืออันเนี้ยมันเหมือนกับว่าแม้ศาลเอง ถ้าศาลพบว่ามันมีการกระทำศาลก็ทำอะไรไม่ได้นะครับต่อให้ศาลบอกว่ามันมีการกระทำแต่ฉันไม่อยากยุบเธอก็ทำไม่ได้ไงเพราะว่ากฎหมายมันก็ค้ำคอศาล อย่าลืมนะว่าศาลท่านไม่ได้เอาทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มาพิจารณาได้นะ ศาลท่านก็ต้องเอาข้อเท็จจริงมาแล้วก็ประมวลพิจารณาตามข้อกฎหมายนะครับเพราะถ้าข้อกฎหมายมันบอกว่าถ้าเธอทำแบบนี้ มันก็ต้องยุบพรรคและยุบพรรคมันก็ต้องตัดสิทธิ์ก็จำเป็นนะครับ
แล้วมาถึงช่วงนี้ตอนนี้ในทัศนะของตัวเจตเองเจตคิดว่าเขาจะรอดหรือไม่รอด
ผมว่ามีโอกาสรอดน้อยกว่านะครับไม่ใช่ว่าไม่มีเลยแต่ว่ามีโอกาสรอดน้อยกว่านะครับผมคิดว่ามันอยู่ที่ ท้ายที่สุดนะครับสิ่งที่ พรรคได้ยื่นไป ใครต่อใครที่ได้เป็นผู้สนับสนุนมันคือการแก้ข้อกล่าวหา หรือเป็นการติติงกระบวนการ หรือเป็นการยกอ้างประชาธิปไตยอะไรก็ตามถ้าเป็นข้อหลังนี่นะลำบากผมว่าโดนยุบแน่
พี่ฟังดูเหมือนติติงอันนี้มันเป็นการไปละเมิดสิทธิ์ของประชาชนที่เขาเลือกมานะเป็นการไม่เคารพสิทธิ์ของประชาชนที่เขาต้องการพรรคนี้
ครับ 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 ครับ
คือเขาไม่ได้พูดเฉพาะพรรคเขานะ
ครับ
คือเขามองไม่เห็นเลยว่าไอ้การยุบพรรคนี่มันเป็นสิ่งที่ดีงามเพราะเป็นการไปละเมิดสิทธิ์คนที่เขาเลือกพรรคเหล่านั้น
ครับ ครับ ครับใช่มันคนละเรื่องครับ
นะฮะ
ครับ
ทีนี้ในเมื่อพูดถึงคนละเรื่อง ถ้าฟังมาตรงนี้เจตคิดว่าน่าจะรอดยาก
ผมว่ามีโอกาสรอดน้อยครับ
พี่ก็เลยต้องถามต่อไป แล้ว44คนที่ลงชื่อ
ครับ
ในการที่จะให้มีการแก้ไขมาตรานี้เนี่ย
ครับครับ
จะโดนด้วยไหมหรือจะโดนในวันหลังหรือว่าจะโดนในคราเดียวกัน
ผมคิดว่าไม่โดน นะครับเพราะว่าอย่างที่ศาลท่านพูดชัดเจนแล้วในคราวที่แล้วท่านบอกถ้ามันเป็นไปตามกระบวนการนิติบัญญัติโดยชอบซึ่งผมถือว่าแม้44ท่านนั้นจะเสนออะไรเกินเลยนะครับหรือว่าจะถูกมองว่าเป็นการไป ล่วงล้ำก้ำเกินนะครับไปจับจ้วงนะครับพระมหากษัตริย์ผมก็คิดว่าเขาเสนอในสภา
เป็นกระบวนการนิติบัญญัติ
เป็นกระบวนการนิติบัญญัติโดยชอบแล้วการที่ประธานสภา มอบหมายให้รองประธานสภาพิจารณารองประธานสภาพิจารณาแล้วว่ามันขัดรัฐธรรมนูญเลยไม่บรรจุมันก็เป็นกระบวนการนิติบัญญัติโดยชอบนะถ้าต่อไปจะไปว่ากันในสภา ผมคิดว่าก็คงไม่เป็นไรแต่ต้องระมัดระวังว่า เวลาที่พูดในสภานะครับพูดข้อกฎหมายก็พูดไปนะการอภิปรายคุณได้รับความคุ้มครองมีเอกสิทธิ์ในการด่ากันในสภาพูดกันง่ายๆแต่ไม่มีเอกสิทธิ์ให้ด่ากันนอกสภานะ
การอภิปรายนะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่พูดในสภาไม่ได้แปลว่าจะพูดอะไรถึงพระมหากษัตริย์อย่างไรก็ได้ หรือจะพูดถึงใครในลักษณะใดก็อยากจะพูดก็พูดเขาประธานก็เตือนเสมอนะ
ก็เห็นก็บอก บุคคลที่ศาลถ้าไม่อยู่ในนั้นไม่ควรที่จะเอ่ยชื่อเขา
ครับ ใช่ครับไม่เกี่ยวแล้วโดยเฉพาะยิ่งออกอากาศถ้าประชุมลับเป็นเรื่องหนึ่งนะแต่ก็ไม่ควรแหละต่อให้ประชุมลับก็ตามนะแต่พอออกอากาศเนี่ย เขาปกป้องเฉพาะพวกคุณที่ผมบอกไงใช้คำสุดโต่งไปเลยด่ากันเองแต่ด่าคนข้างนอกไม่เกี่ยวนะครับ
เพราะเขาพูดอยู่เสมอว่าเอ๊ะถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในที่ประชุมแล้วเราไปพูดถึงเขาเนี่ยมันคงจะไม่ถูกต้อง
ครับ
เพราะฉะนั้นโอเคถ้าเราสรุปตอนนี้ก็คือโอกาสรอดน้อย
ครับ
ส่วน 44 คนนั้นถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการนิติบัญญัติ
ครับ ครับ
ที่เกิดขึ้นในสภา
ครับใช่
ไม่ว่าข้อเสนอนั้นจะดีงามหรือไม่อย่างไรมันก็ไม่ผิดเพราะมันเป็นกระบวนการ
ครับ
อย่างเช่นที่คุณสุชาติไม่ยอมเอาเข้าก็อยู่ในส่วนหนึ่งของกระบวนการ
ครับครับ
ที่เห็นแล้วว่า กระทู้นี้หรือว่าญัตตินี้ที่ยื่นเข้ามามันไม่ถูกมันไม่ต้องดังนั้นก็ไม่เอาเข้าสภา
ครับ ใช่ครับครับ
หรือถ้าเอาเข้าไปมันก็อยู่ที่การถกกันเหมือนกัน
ถูกต้องแล้วคราวนั้นก็ไม่ได้แปลนะครับว่าต่อแต่นี้ไปจะไม่มีใครสามารถเสนอการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 112ในสภาได้เสนอได้แต่เพียงแต่ว่าคุณสุชาติได้พิจารณาแล้วว่าคราวนั้นที่เสนอเนี่ย
ก็ยังเสนอได้
มันขัดต่อมาตรา6เพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ได้ทำให้สถานะของพระมหากษัตริย์อันเป็นที่เคารพสักการะจะล่วงละเมิดไม่ได้เนี่ยมันดำรงคงอยู่ นะครับสถานะนั้นพระราชสถานะนั้นเนี่ย ถูกลิดรอนจึงบรรจุไม่ได้แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เสนอแบบนั้นเช่นสมมติคุณบอกว่าโอ้โทษมันหนักไปไหมลองปรับโทษดูสิก็ไม่เกี่ยวนี่
อันนี้จะไม่มีโทษ
คุณจะทำก็ทำไปแต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นเอาออกทั้งยวงแล้วคุณไปบอกว่า ใครต้องพูดอะไรอยากจะทำยังไงแบบไหนก็ทำได้ไอ้นี่มันไปขัดมาตรา6นะครับมันไปลดพระราชสถานะพระองค์ท่าน
เอาละค่ะเราก็มาติดตามกันนะครับวันที่7สิงหาบ่ายๆนะเพราะตอนเช้าเนี่ยศาลท่านจะประชุมกันและตอนบ่ายท่านก็จะแถลงข้อวินิจฉัยเรามาดูกันว่าจะเป็นเช่นไรแต่ก้าวไกลเขาบอกว่าเขาน่าจะรอดหรือถ้าถูกยุบเขาบอกยิ่งยุบยิ่งโตเรื่องนี้จะจริงแท้แค่ไหนต้องติดตามกันนะครับเวลานี้หมดเวลาของรายการเรื่องรับมากแล้วนะครับติดตามรายการเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 10:10 น.ค่ะวันนี้เราสองคนและทีมงานลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ